หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ตั้งอยู่ในจังหวัดสระบุรี ตำบลคชสิทธิ์ อำเภอหนองแค เป็นองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานในวิหารริมคลองระพีพัฒน์ โดยจะเป็นวิหารเดี่ยวๆ ไม่มีวัดหรืออยู่ในวัดไหนเลยค่ะ แต่ก็ยังมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันอย่างหนาแน่นทุกวัน เพื่อขอพรให้สมหวังสมปรารถนา ตามชื่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ ตำนานของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่ากันว่า ขอพรอะไรก็จะสำเร็จทุกประการ ซึ่งหลวงพ่อนั้นถือว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ที่มีการขุดพบโดยบังเอิญในหมู่บ้านหนองตาโล่ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2502 มาแล้วค่ะ โดยมีเรื่องราวเล่ากันต่อมาว่า ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนั้น บริเวณนี้เป็นป่าไม่มีบ้านเรือน พอมีกองทหารเข้ามาตั้งเพื่อจับช้างป่า ปรากฏว่านายทหารคนหนึ่งนอนหลับอยู่ แล้วพระเครื่องที่แขวนคอมาก็ได้หลุดหาย พอเดินหาจนทั่วแล้วก็หาไม่พบ เลยนำกองทหารเดินทางกลับไป ต่อมามีชาวบ้านออกเดินทางเข้าป่า เห็นกองดินคล้ายๆ จอมปลวก แต่มองแล้วกลับเป็นลักษณะขององค์พระพุทธรูป โดยเป็นดินที่แข็งมาก มาจนในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ได้มีการขุดคลองระพีพัฒน์ขึ้นนั้น คนงานขุดคลองก็ได้เอาดินมาถมตลิ่งพัง จึงทำให้กระทบกระเทือนกับดินพอกนั้น เลยทำให้องค์พระแตกออกมา กลายเป็นองค์พระพุทธรูป พอเรื่องนี้กระจายออกไป ชาวบ้านก็พากันเดินทางมากราบไหว้ขอพร เลยเป็นคำกล่าวขานกันของชาวบ้านว่า มีพระพุทธรูปมาเกิดที่ริมคลองระพีพัฒน์ เมื่อวันจันทร์ที่ 2 ขึ้น 12 ค่ำ เดือน 12 ปีกุน พุทธศักราช 2502 เพราะตัวเลขลงเลข 2 ทั้งหมดนั่นเองค่ะ จนทำให้ในปัจจุบันเลยมีวิหารของหลวงพ่อสร้างขึ้นมาเป็นหลักแหล่ง ซึ่งตัววิหารเองก็นับว่ามีความสวยงามทางด้านสถาปัตยกรรมอย่างมากเลยค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถแวะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ใกล้ๆ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ได้ ทั้งประตูระบายน้ำพระเอกาทศรถ ศาลเจ้าพ่อหมื่นรามเป็นต้น ได้ทั้งไหว้พระทั้งเที่ยวสระบุรีแบบนี้ต้องไม่พลาดแล้ว